อำเภอลำดวน ลำดวนสุรพิน ถิ่นผ้าไหมงาม ข้าวน้ำพร้อมพรัก อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี สามัคคีมีน้ำใจ อำเภอลำดวน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดสุรินทร์ มีระยะห่างจากตัวจังหวัดประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตร มีเนื้อที่ สามร้อยสี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียง ดังนี้ ทิศเหนือติดกับอำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอสังขะและกิ่งอำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ทิศใต้ติดกับอำเภอสังขะและอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ การแบ่งเขตการปกครอง อำเภอลำดวนแบ่งเขตการปกครองออกเป็น ห้า ตำบล ห้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน คือ ตำบลลำดวน มี สิบเอ็ด หมู่บ้าน ตำบลอูโลก มี สิบเอ็ด หมู่บ้าน ตำบลตรำดม มี สิบ หมู่บ้าน ตำบลโชคเหนือ มี เก้า หมู่บ้าน ตำบลตระเปียงเตีย มี สิบ หมู่บ้าน ข้อมูลด้านประชากร อำเภอลำดวน มีประชากรทั้งสิ้น สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม เพาะปลูกข้าว อ้อย มันสำปะหลัง ยางพารา เป็นต้น ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอลำดวน ได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ จุดเน้น การดำเนินงานของสำนักงาน กศน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า กศน.อำเภอลำดวน จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ มาตรฐาน ทั่วถึงเท่าเทียม เป็นคนดีมีความรู้ คู่คุณธรรม ส่งเสริมประสานงานภาคีเครือข่าย ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้อมูลทั่วไปของ กศน.อำเภอลำดวน กศน.อำเภอลำดวน มีบุคลากรในหน่วยงานจำนวน สิบหก คน ที่เป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนภารกิจงาน กศน.กศน.อำเภอลำดวน มีข้าราชการ บุคลากรทางการศึกษา ครู กศน.ตำบล ครู สรช ครูผู้สอนคนพิการ โดยมี นายศิริชาติ คุ้มสุวรรณ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา และมีข้าราชการประจำ กศน.อำเภอ จำนวน สอง คน คือ นางสาวณัฐพัฒน์ สายไทย ตำแหน่ง ครู นางสุรีพร คุณพรหม ตำแหน่งบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ ครูอาสาการศึกษานอกโรงเรียน จำนวน สอง คน ครูกศน.ตำบล จำนวน แปด คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน จำนวน สอง คน และครูผู้สอนคนพิการ จำนวน หนึ่ง คน กศน.อำเภอลำดวน ได้ดำเนินการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ตามยุทธศาสตร์และจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยการจัดการศึกษานอกระบบและการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ตามรายละเอียดดังนี้ การจัดการศึกษานอกระบบตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นหลักสูตรที่มุ่งจัดการศึกษาเพื่อตอบสนองอุดมการณ์ การจัดการศึกษาตลอดชีวิต การสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาคิดเป็น ปัจจุบันนักศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอลำดวน มีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นระดับประถมศึกษา ยี่สิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สามร้อยสี่สิบเก้า คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สามร้อยหกสิบเก้า คน การจัดการศึกษานอกระบบตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำหรับคนพิการ การจัดการศึกษาสำหรับคนพิการมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้คนพิการได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม เสมอภาคกับคนปกติ ซึ่งจะส่งผลให้คนพิการสามารถพึ่งพาตนเองได้ และยังสามารถช่วยเหลือสังคมได้ตามศักยภาพ เพื่อส่งเสริมการรู้หนังสือแก่ผู้พิการ เพื่อให้ประชาชนได้รับความรู้ที่หลากหลาย สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เน้นส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รวมกลุ่มกัน เพื่อดำเนินกิจกรรมส่งเสริมความสามัคคีในหมู่คณะ บำเพ็ญสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณสมบัติที่พึงประสงค์ ดังนั้น กศน.อำเภอลำดวน จึงได้ดำเนินกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดังนี้ โครงการอาสายุวกาชาด โครงการประกวดโครงงานนักศึกษา กิจกรรมการออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมสุขภาพ การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กศน.อำเภอลำดวน ได้ดำเนินกิจกรรมโครงการเพื่อพัฒนาอาชีพ ดังนี้ จัดโครงการอบรมดิจิทัลชุมชน โครงการหนึ่งคนหนึ่งอาชีพ การขยายพันธุ์พืช โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการการทำดอกไม้จากกระดาษย่น การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เกี่ยวกับชีวิต เสริมสร้างความรู้ความสามารถของบุคคล กระตุ้นให้เกิดวิธีคิด ได้แก่ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ โครงการประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา ประเพณีแซนโดนตา การรณรงค์การออกเสียงประชามติ การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ตามอัธยาศัยในห้องสมุด โครงการส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้สู่ชุมชน โครงการหนังสือเดินได้ กิจกรรมอ่านดีมีสุข นั่งที่ไหนอ่านที่นั่น โครงการห้องสมุดหลังเรียน อำเภอยิ้มเคลื่อนที่ กศน.อำเภอลำดวน ได้ใช้ความพยายามทุกวิถีทางในการดำเนินงานการจัดการศึกษาให้กับประชาชนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน โดยใช้กระบวนการศึกษาแบบเชิงรุก ให้กับประชาชนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ณ วันนี้ กศน.อำเภอลำดวน จึงถือได้ว่าเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่จะพัฒนาสังคมไทยให้น่าอยู่สืบไป